สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ ในแต่ละวันนะคะ มากันที่วันอาทิตย์ค่ะเหลืออีก 2 วันเท่านั้นก็จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราจะเข้าคลิป คอนเทนต์กันนะจ๊ะ มาเรามาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์การงานและการเงินของคุณ ใน 1-16 ธันวานี้จะไปในทิศทางใดบ้างนะคะ เรามาดูกัน เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง หน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณไพ่ดีนะอาทิตย์ นะโดยเป็นขำๆโดยเป็นบันเทิงโดยเป็นไกด์ไลน์ดูเพราะไม่มีอะไรดูได้หมดขอให้มาดูเถอะนะจ๊ะ มาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ไม่มีอะไรฟังก็มาฟังอาจารย์มาดูอาจารย์นะคะ ดูระยะอินมากนะจ๊ะเพราะว่าอาจารย์อาจจะพูดจาตรงไปตรงมาเดี๋ยวรับไม่ได้ก็อาจจะน้อยอาจจะดิ่งอาจจะดาวกันนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะอาทิตย์จ้ะ มาที่ไพ่ของคุณใบแรกนะจ๊ะ10ถ้วยเลยนะไพ่ดีนะคะไพ่10ถ้วยนี่คือ ความสำเร็จครอบครัวค่ะอาจจะมีเรื่องเกี่ยวพันกับญาติพี่น้องครอบครัวมีข่าวดีมีสมาชิกใหม่มีการแต่งงานในครอบครัวปลูกบ้านสร้างบ้านสร้างเรือนการเฉลิมฉลองการอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข ไพ่ดีนะจะบอกเลย หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายเสียเงินเสียทองไปกับความสุขเกี่ยวกับครอบครัวพาครอบครัวไปกินข้าวกินอาหารท่องเที่ยว อารมณ์ประมาณนี้นะไพ่ดีนะไพ่มีความสุขเที่ยว นะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเหรอคะไปไหว้พระมาเหรอไปขออะไรมาขอให้ครอบครัวมีความสุขขอให้ทุกอย่างสมหวังขอให้ชีวิตราบรื่นกลับมามีความสุขเหมือนเดิมหรือเปล่า ไพ่ไม่มีอะไรน่ากังวลเลยนะมีไพ่ของการเดินทางบางคนอาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะอาจจะอยากพาในใจของคุณอาจจะอยากพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศ ไป เดินทางไปเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ของการเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้ไปกับครอบครัวหรือการเดินทางที่เป็นเดินทางไปต่างประเทศเดินทางในข้ามจังหวัดอารมณ์นี้ นะจ๊ะไพ่ดีอยู่นะ คุณเป็นคนจิตใจดีนะอาทิตย์นะ เป็นคนเก่งเป็นคนมีแรงปรารถนาในตัวเองที่จะสร้างสรรค์อะไรก็ตามที่จะไปให้ถึงการงานก็ดีการงานมีความสำเร็จดีนะคะ การงานอาจจะมีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องคอยหนุนหลังหรือคอยเขาเรียกว่าผู้อุปถัมภ์หลักอย่างเป็นทางการก็คือพ่อแม่พี่น้องเรานี่แหละ <laughs> ใครไม่รักเราใครไม่เซเยสกับเราเรายังมีพ่อแม่และพี่น้องคอยประคับประคองแล้วหนุนหลังเขาเรียกว่าอะไรอะ ใครก็ตามที่สมมติว่าเราไปเจออะไรที่มันย่ำแย่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีพ่อแม่พี่น้องคอยให้กำลังใจคอยให้ความรักคอยช่วยสตางค์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุณเป็นคนใจบุญเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นหรืออาจจะมีคนมาหยิบยืมเงินมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้เห็นคุณมีสตังค์ดีฐานะดีชีวิตคุณเริ่มดีมาจริงๆนะ Wheel of Fortune มาเนี่ยบางคนทำงานทหารตำรวจราชการบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ คดีความขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักถ้าคุณมีคดีความนะคะไม่ว่าจะคดีของตัวเองหรือไปยุ่งคดีกับคนอื่นหรืออะไรก็ตามไปช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ย ก็อาจจะได้ชัยชนะหรืออาจจะได้ความยุติธรรมคืนมาถ้าคุณไม่เกิดถ้าคุณอยู่ในความไม่เป็นธรรมคุณจะได้ความยุติธรรม justice คือตาชั่งความเป็นธรรมที่คุณจะได้รับนะจ๊ะหรือช่วงนี้อาจจะไปดีลกับ ไปเจอพวกไปโรงพักก็เจอตำรวจทหารตำรวจราชการ ถ้าคนยังไม่มีครอบครัวถ้าคนโสดล่ะคนโสดจะมีการเริ่มต้นใหม่บางคนอาจจะดีลกับต่างชาติได้นะบางทีแบบอยู่ๆก็มีต่างชาติอายุมากๆหน่อยแก่ๆหน่อยสัก 45-50 ปีขึ้นไปเข้ามาหรือมีทหารตำรวจราชการพวก คนที่รักษากฎหมายอะไรประมาณนี้ คุณกำลังได้ ไพ่มันดีอ่ะเหมือนกับคุณกำลังมีความสุขกับคนที่คุณดิวด้วยนะคนที่คุณดิวด้วยในด้านของความรักก็ตาม คนที่คุณดิวด้วยเจอคนที่ดีนะ The Hierophant แต่มันยังไม่มีสถานะก็จริงนะ แต่มันคุยกันแบบกัลยาณมิตรได้มันคุยกันแบบ เป็นอะไรที่เขาดีมาเราดีกลับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ดูมีความสุขแต่มันมีบางสิ่งบางอย่าง <coughs> ที่คุณจะต้องตัดสินใจค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดสินใจ เหมือนคุณจะต้องตัดสินใจเรื่องยากๆในชีวิตครั้งสำคัญหรือบางคนมาขอเงินขอยืมตังก็ตัดสินใจอยู่จะให้เขาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยความรักมองไม่เห็นอะไรเลยคุณ <laughs> ความรักมีเห็นแต่ครอบครัวค่ะ เห็นแต่ครอบครัวบางคนอาจจะเป็นแม่ไม้พ่อไม้มีคนเข้ามาแหละก่อแกะบ้างถามว่าน่าสนใจไหมก็ไปได้นะไปได้นะ ถามถึงคนคนนี้ถ้ามีคนคุยมีคนมาเกาะแกะต้องเป็นคนที่อายุมี3คนนะจัสติกราศีตุลราศีเมษราศีพฤษภ3คนนี้ ไปได้เป็นอะไรที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเราได้คู่ถ้าได้คู่ที่ดีคู่ที่หนุนชีวิตบางทีเจอคู่ที่มีแต่เหนี่ยวรั้งชีวิตเราให้อับปาง <laughs> แต่อันเนี้ยคุณอาจจะได้คู่ชีวิตที่ดีมากๆเลย อาจจะได้คู่ชีวิตที่ดีเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนดีไพ่สลับกันได้นะคะ ค่อนข้างจะไปได้สวยคู่ที่คุณไปดิวด้วยเขาอาจจะอิงชอบเข้าวัดอะ ชอบเข้าวัดชอบฟังธรรมฟังเทศน์ทำบุญสุนทานอะไรอย่างเงี้ย นะก็สามารถถ้าคนที่อิงศาสนาอิงธรรมะก็ จะส่งเสริมดวงของคุณคนคนนี้ชอบทำบุญนะอาทิตย์จ๋า ตัวคุณเองก็ชอบทำบุญนะ ตัวคุณเองก็ชอบทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย เป็นไพ่ที่ดีทั้งตัวคุณเองและคนที่เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าคนที่เป็นคู่ถ้าบางครั้งคู่จะหนุนนำชีวิตค่ะคู่คุณสามารถอุปถัมภ์ค้ำชูคุณได้อย่างเป็นทางการ <laughs> แล้วบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเซ็นสัญญาเอกสารการลงนามถ้าจะลงนามอะไรเซ็นสัญญาอะไรก็ตามนะจ๊ะบางคนจะซื้อบ้านบางคนจะเซ็นเอกสารอะไรมันเรื่องเกี่ยวกับการทำงานที่ต้องลงนามอ่ะก็ให้ศึกษาดีๆเดี๋ยวจะโดนเอาเปรียบซะเปล่าๆนะจ๊ะชีวิตคุณ The Wheel of Fortune มาแล้วค่ะไพ่แห่งจักรวาลไพ่แห่งพรหมลิขิตไพ่ที่เราไม่สามารถลิขิตไพ่ใบนี้ปรากฏเนี่ยเราไม่สามารถลิขิตชีวิตเราได้เองเลยหมายถึงใครล่ะลิขิตมาเราไม่รู้เกิดมาทุกคนเขาลิขิตมาหมดแล้วเราเกิดเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่เราจะเจอเรื่องอะไรถึงอายุเท่าไหร่เราจะเจอเคราะห์กรรมอายุเท่าไหร่ชีวิตเราจะมีความสุขประสบความสำเร็จอายุเท่าไหร่เราจะเป็นแบบไหนเหมือนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเขาลิขิตมาแต่คนเรามีชะตาชีวิตของคนทุกคนและชะตานั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มันคือไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยไพ่แบบนี้เป็นไพ่ที่ดีค่ะ ไพ่ของข่าวดีการงานที่ดีชีวิตที่เริ่มสว่างไสวคุณอาจจะหยิบจับงานอะไรก็ตามเริ่มจะมีข่าวดีเงินทองเริ่มไหลมาเทมาแต่ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงการทำดีได้ดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีบุญหนุนนำ ชีวิตและเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมอยู่ในความถูกต้อง ไพ่ใบนี้ก็จะหนุนนำชีวิตให้คุณไปในทิศทางที่ดีถ้าไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่มันเข้ามาเนี่ย ก็มันก็จะไปได้ดีแต่ไม่ใช่ว่าราบรื่นราบเรียบขนาดนั้นนะชีวิตมันก็มีขึ้นมีลงทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างขัดแย้งกันในความคิดบ้างแต่มันไม่ได้เป็นอะไรที่หนักหนามันเป็นสัจธรรมของชีวิตทั่วๆไปน่ะมันเป็นสิ่งที่แบบทั่วๆไปเขาเจอ บางคนนะทำงานก็อาจจะมีลูกค้าเก่าๆกลับมาสั่งของอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะคุณค่อนข้างเป็น เราเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะอาทิตย์ เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นสูงเป็นคนรักอิสระชอบทำอะไรก็ตามที่ตัวเองอยากทำโดยที่บางครั้งก็ ก็ไม่ได้สนใจความรู้สึกของคนอื่นเหมือนกันนะจ๊ะ คุณได้คู่ที่ดีนะอาทิตย์หรือไพ่สลับกันได้คนที่ได้คุณไปเขาอาจจะเป็นคู่ที่ดีก็ได้เพราะว่า ช่วงนี้ในดวงชะตาของคุณมีคนหนุนนำถ้าเป็นผู้ชายก็มีผู้หญิงหนุนนำชีวิตอยู่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะ นารีอุปถัมภ์ บางคนนะเกิดวันอาทิตย์ที่เป็นผู้ชายได้นารีที่เก่งนารี อุปถัมภ์ชีวิตนะให้ชีวิตคุณก้าวหน้าต่างคนต่างอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันแต่เขาจะน่าจะอุปถัมภ์คุณซะมากกว่าจากที่มองในไพ่The Wheel of Fortune งานเงินจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะการเงินความรักดีอยู่แล้วบอกตรงๆเลยขอดูสถานการณ์ความรักของคุณใน เดือนนี้หน่อยว่ามันจะไปในทิศทางใดทำงานค่ะขยันทำงานนะเงินก็มีใช้บ้างไม่มีใช้บ้างในตัวคุณเองนะ บางทีคุณอาจจะกำลังศึกษาอะไรใหม่ๆอยู่นะจ๊ะศึกษาเกี่ยวกับ สิ่งที่คุณอยากรู้กำลังบางคนอาจจะทำการค้าขายบางคนอาจจะ ศึกษาอะไรก็ตามส่วนใหญ่จะได้ชี้แนะชี้แนวทางหรืออะไรก็ตามที่เป็นเด็กเหนื่อยเพราะเด็กนะจ๊ะ ในความรักเหรอ ในความรักก็ทุกข์บ้างสุขบ้างเครียดบ้างบางครั้งไม่ได้ดีเสมอไปค่ะไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่คุณจะก้าวต่อไปด้วยความเก่งและความมั่นคง นะคะ บางทีในบางคนนะก็ไม่แน่ใจในคนรักตัวเองว่าคนรักที่คุณรักอยู่หรือคนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยเขารักคุณหรือเปล่าเขาจะทิ้งคุณไหมเขารักคุณจริงๆไหมเขาจะอยู่เป็นคู่กันแบบนี้ไปยาวๆไหมบางครั้งบางอารมณ์คุณเกิดความไม่แน่ใจกับคนที่คุณรักค่ะ ไม่แน่ใจเขาเลยว่า เขาจะอยู่ตรงนี้ เขาตอนนี้มันดีอยู่และเขาจะอยู่ตรงนี้ไปนานๆไหมเขาจะทิ้งเราไหมเขาจะเกื้อหนุนจุนเจือเราแบบนี้ไปตลอดไหมเขาจะทิ้งเราไปมีคนอื่นหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็มีความคิดแบบนั้นบ้างในบางครั้งที่มันแวบๆเข้ามาในหัวสมองของคุณนั่นแหละแต่ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรค่ะ ขยันทำงานนะคุณนะขยัน ยุ่งจังตังก็ไม่ค่อยมีนะตังไม่ค่อยมี <laughs> แต่มันจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับงานแบบได้มาตูมเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็นิ่งๆแล้วก็ เข้ามาก็มีอะไรที่ต้องจ่ายออกไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกของอารมณ์นี้ในด้านของความรักไม่มีอะไรน่ากังวลมากเพียงแต่ว่าก็เครียดๆอยู่บางทีก็หงุดหงิดในหัวใจบางทีเกิดจากความไม่แน่ใจสงสัยความเครียดที่สะสม นอกนั้นความรักของคุณไม่เด่นชัดเลยมีแต่ความสุขกับครอบครัวนั่นแหละ10ถ้วย ความสุขกับครอบครัวถ้าคนมีครอบครัวแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองความสุขนะจ๊ะโอเคไหม มีคนที่อยู่ข้างๆคุณเนี่ยเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้หญิงอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้อาจารย์นะคะขอบคุณมากๆแล้วก็จะดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์มานะคะ at sign มี at sign ข้างหน้านะคะ @afe0329y เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ